สวัสดีจ้า สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์รายงานตัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินบักแตงโมจ้า แตงโมหวานๆ เย็นๆ ชื่นใจ สาวสกลพามากินแตงโมเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ไผสิกินนำสาวสกลก็มาเด้อจ้า หวานหวานจ้า เย็นชื่นใจเลย จั่งใดกะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาวสกลคนไกลบ้านแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กะแวะมาทักทายก่อนไปเฮ็ดงาน ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วกะคอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้า สาวสกลตอบตลอด ตอบทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ อาจสิช้าจักหน่อย แต่กะบ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะ ใจเย็นๆ สาวสกลกลับไปแน่นอน นี่จ้านี่ จานบักใหญ่คือเก่าแหละจ้า หวานหวานพี่น้อง ซื้อมาจากร้านแขก หวานคักยังวะ หวานแบบ หวานเย็นชื่นใจน่ะ พี่น้องกะดูแลเจ้าของ ดูแลสุขภาพเด้อจ้าเด้อ สาวสกลก็เป็นห่วงคือเก่าแหละจ้า ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดเด้อจ้าเด้อ สู้ๆ ไปนำกัน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอเนาะจ้าเนาะ คิดฮอดสุคน รักสุคนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กะสาวสกลกะฝากไว้เท่านี้แหละเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสาวสกลไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ ขอกำลังใจแหน่จ้า สู้ๆ บ๊ายบาย